เป็นพวง นี่ครับ กินบนบนนี่ พี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้มาเบิ่งขอซ่อนหมากตะลินปิงนะครับนะ ดกคักดกแน่พี่น้องนะ เดี๋ยวเอาไปกินสมยังครับแจงห่วงมาเลย นะครับหมากตะลินปิงโอ้ยดกคัก เก็บไปสดๆจากต้นนะครับไปกินนะครับ แก้ง่วงนะครับเบิ่งบอลเด็กขึ้น ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับ ครับเดี๋ยวเก็บสดๆจากต้นไปกินเลยครับ ไปลองกินบ้างครับผมเคยกิน มาไปลองนะครับ รสชาตินี่คือบักเฟี้ยงเลยครับ โอ้ลงจะมี เป็นพวง นี่ครับ กินบนบนนี่ พี่น้อง ครับเฮามาลองกินบ้างครับปิ้งปิ่งครับ อันนี้เก็บมาสดๆจากต้นนะครับ แก้ง่วง เมื่อก็จะเป็นรสชาติคือเฟี้ยงนะครับ อืม สวงหวะเลย มันเป็นน้ำพริกเกลือเจ้าเนาะครับ ทานเป็นไงครับ คือว่ามันดอก ปลูกไว้เนาะครับหน้าบ้าน มองบอลเดิมขึ้นนะ อากาศก็ร้อนครับ อันนี้ข้างบ้านเนาะครับ ว่ายังไงครับ รสชาติมันก็จะว่าคือบักเฟี้ยงนะครับ โอ้ สวงเลยทั้งเผ็ด อันนี้เอามาปลูกเองนะครับ แนวเป็นนั้นเพาะให้ มาตั้งสารคาม ไอ้ทีครับ ลองมาดู หน่วยใหญ่ครับ เออ เด็กทีเลย งวยมา หืม ราจะ อย่าสัตว์เลยพี่น้อง ทำเนี่ยนะครับช่วงแล้วมันเนี่ย